คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้คาดหวังอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูเน้นฮา แต่ต้องระวัง เพราะคลิปนี้อาจทำให้คุณรวยได้
สวัสดีฮะวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องโก๋หนวดพารวย วันนี้ก็จะมานำเสนอเกมหนูของค่าย PG กันฮะ วันนี้ผมจะเริ่มสัก bet สักสามบาทก่อนก็ได้วันนี้ มีทุนมาแค่ร้อยเดียวเลยสักสามบาทก่อนเนาะมาดูกันว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่กัน มาลองลุ้นกันครับวันนี้ นิ่งนะสามบาทยังนิ่งนะเก็บวายก่อนหนึ่งตัว เก็บวายไปแล้วหนึ่งตัว นิ่งนะฮะขนาด bet สามบาทนะ ลองกันนะฮะ ทุนหนึ่งร้อยบาทจะทำอะไรได้บ้างนะวันนี้เรามาดูกันนะ ปึ๊บ โคตรนิ่งเลยฮะ ได้วายตัวเออ สี่บาทไป เก็บมาสี่บาทก่อน เออเท่าไหร่เนี่ยนี่เท่าไหร่เนี่ยกว่าจะเข้าให้แต่ละทีหกสิบบาทฮะ ได้ไปแล้วหกสิบมาลุ้นต่อลุ้นต่อ ลงให้เพิ่งปั้งทันทีดิลง โดดให้ทีดิหนู หนูโดดให้ทันทีดิลูก โดดให้ทันทีดิลูก เออโดดดิลูกโดดเลยลูกโดด อืมให้มันจบจบไป เข้าไหม ยังนะฮะ ถุงเงินถุงเงินเต็มถังเต็มถัง ต้องอย่างนี้ถุงเงินน่ะเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเก้าสิบบาทลุ้นแทบตาย ลุ้นแทบตายได้มาแล้วเก้าสิบบาทมาลุ้นกันต่อ bet ห้าบาทนะตอนนี้ผมปรับมาแล้วนะ bet ห้าบาทนะตอนนี้นะ ดูดิจะเข้าไหม จะเข้าไหม จะเข้าไหม ทุนหนึ่งร้อยบาท ทุนหนึ่งร้อยบาทจะเข้าไหมวันนี้ ดูสิ จะถึงพันไหมวันนี้เราได้ได้จะถึงพันไหมลองลุ้นกันสิ นิ่งเกินไปเนี่ยได้สามบาทเองเนี่ย อ่า เข้าไม่เข้าฮะ จะเข้าไม่เข้าโดดให้สักทีสิลูก ยืนยิ้มไม่ได้ ยืนยิ้มไม่ได้โดดสักทีสิลูก ต้องมาหรือเปล่าจังหวะเนี้ย ต้องมาหรือเปล่าเข้าดิโดดดิโดดดิไม่โดดดิอ่าพัวมึง มาดิ มาดิ อะไรเนี่ยสามสิบบาทไป โดดดิ โยกหลายทีแล้วโดดสักทีลูก โดดให้สักทีเถอะ กูเก่งจะแย่แล้วเฮ้ยโดดดิโดดดิ เออ ต้องโดดเข้าดิถุงเงินมา ไม่เอาอีก ส้ม อะไรอีกเนี่ย การ์ดทองมาดิ เออ การ์ดทองเต็มแผงดูดิ bet ห้าบาทเท่าไหร่ bet ห้าบาทได้เท่าไหร่ การ์ดทองเต็มแผงเนี่ย ดูดิ สองร้อยกว่าแล้ว ห้าร้อยนะฮะ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วแหละ เป้าหมายเราคือพันนะ ได้มาห้าร้อยแล้ว ดูดิมันจะให้ไหมวันนี้พันหนึ่งอ่ะ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ ขยับ bet มาสิบบาทแล้วด้วย ขยับ bet มาสิบบาทแล้วด้วย ลงอย่างเดียวเลยไม่ยังไม่มีขึ้นเลยตอนนี้ มาลุ้นต่อลุ้นต่อ โดดที่ลูก โดดที่ลูก อื้อหือ ไม่โดดแต่ยังได้นะฮะ ไม่โดดแต่ยังได้อยู่สองร้อยไป มา ปึ้ง เอาอีกเท่าไหร่เนี่ย อีกเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเหรอ สองร้อยป่ะ สองร้อยนะ เอ้ย เก้าร้อยกว่าแล้วครับ เก้าร้อยกว่า เกือบถึงเป้าหมายแล้วแล้ว เกือบถึงเป้าหมายแล้ว โดดที่ลูก โดดอีก เฮ้ย ไม่โดดแต่ยังได้อยู่นะ สองร้อย สองร้อยแน่นอน โอเค เราได้มาพันนึงนะฮะ ได้มาพันหนึ่งนะ โดดไหม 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 โดดไปแล้ว ดูที่ว่าเท่าไหร่ ถ้าโดดเงี้ย โดดแล้วได้เท่าไหร่ มาดูทัวร์ ส้ม โอ้โห ส้มแบบประทัดอีก อะไร ทัวร์อีกแล้ว ทัวร์ไหม เออ ได้ทัวร์อยู่เท่าไหร่เนี่ย สิบแปดบาท สิบแปดบาทเอง โอ้โห มา โดดดิ โดดอีกที ลูกขออีกที ขอเน้นๆอีกที เอาได้ถั่วอีกหกบาท ตัวแพงๆหน่อยสิลูก ขอตัวแพงหน่อยสิลูก ขอตัวแพงหน่อยลูก โดดดิลูก โดดเลย โดดเลยหนู โอเค หนูต้องโดดแล้ว อะไร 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 อะไรเข้า อะไรเข้า ไม่เอาแล้วนะถั่ว ขอตัวแพงหน่อย ประทัดไหม ประทัดไหม ประทัดก็ไม่เอาอีก อะไรอีก ถั่วอีกแล้วเหรอ ถั่วอีกแล้วเหรอ การ์ดทองมีไหม อยากได้การ์ดทองบ้างวะ อยากได้การ์ดทองสักทีวะ มีไหม อะไรนะ อังเปา โอ้โห ได้อังเปา ได้อังเปาเท่าไหร่เนี่ย ได้อังเปาเท่าไหร่เนี่ย การ์ดทองไม่ได้ได้อังเปาเท่าไหร่เนี่ย กี่ร้อยเนี่ย กี่ร้อยเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ดูที่ไหล โอ้โห ห้าร้อย ได้มาเพิ่มอีกห้าร้อย โอเค วันนี้ก็ถึงเป้านะฮะ พัน ได้มาพันห้านะ พอแล้วฮะ วันนี้ พอก่อน ไงวันนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้กันนะ เราได้มาพันห้าแล้ว ยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดติดตามนะฮะ ช่อง YouTube นะฮะ โขนวดพารวยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ส่วนใครที่สนใจ ร่วมสนุกกับเรานะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ กดเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ